สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ อันนี้เรามาหาเก็บผักหวานป่า หวานป่าตามหัวไฮ่ปลายนา โอ้ย ร้อนร้อนร้อน หาเก็บได้เล็กได้น้อย ขึ้นเขา เก็บผักหวานกัน โอ้ย แดดก็แดด ร้อนก็ร้อน ไม่ได้ ไม่ได้ กินแต่ต้นผักหวาน อันนั้นต้นไม่ใหญ่ แดดก็แดด สูงสูง เดินป่าเก็บผักหวาน ว้าย โอ้ แข้งขาก็บ่ค่อยดี นู่นกกผักหวาน ต้นผักหวาน ได้ทำอะไรก็มาหาเลาะเลาะ กินลมชมวิว ขึ้นขึ้นลงลงนี่แหละเนาะ ต้นผักหวานป่ามันต้นใหญ่ต้นสูง ต้นเล็กต้นน้อยก็บ่ได้เด้ ต้นใหญ่ๆ เจอแล้วต้นผักหวาน ลุ้นว่าจะเอาได้บ่เนี่ย ต้นสูงต้นใหญ่ โอ้ โอ้ นี่คือต้นผักหวาน ตามป่า ตามไร่ มีคนขึ้นไปเอาหรือยังน้อเนี่ย นี่นะคะคือต้นผักหวาน โอ้ ออกแต่ดอก ออกแต่ดอก โอ้ เห็นไหมคะ FC ดอกหวาน ต้นสูงสูง ต้นผักหวานแบบนี้เนาะ ไปเก็บดูแถวข้างล่างดีกว่า ไปไม่ไหวแล้ว มันแดดมันร้อน ต้นใหญ่ต้นสูงเกินเนาะ นี่แหละ หาอยู่หากิน ทุกข์ยาก ลำบาก อยู่ตามไร่ตามสวนคนนี่แหละ มันไม่ได้ไปไกล ไปดูก่อน ว่าจะมีหรือยัง นี่แหละคือผักหวาน ได้แล้ว ถุงเล็กๆ ดอกหวาน นี่คือดอกผักหวาน เห็นไหม ได้แล้ว ดอกผักหวาน ดอกผักหวานป่าเขาบอกว่ามันหอมนะ หอมหอมกว่าผักหวานปลูก เลยมาหาเลาะดู เลาะเก็บผักหวาน นี่ก็มีหนึ่งต้น โอ้โห นี่ก็ต้นผักหวาน ดอกก็มีนะคะ แต่มันน้อย เกือบจะต้านนั่นไม่ไหวแล้วเนี่ยเนาะ นี่คือดอกผักหวาน แก่แล้ว เดี๋ยวเราลงไปหาที่อื่นต่อ ต้นเล็กต้นน้อยมันก็มี มันก็บ่ค่อยเกิดแล้วเนาะ หน้าแล้ง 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 เดินชมวิว ชมวิว ชมวิว เหมือนกับออกกำลังกายนี่แหละเนาะ ไปเดินป่า ต้นไม้น้อยใหญ่ เป็นร่มเป็นเงา นี่แหละชาวบ้าน หาอยู่หากิน ต้นผักหวานทั้งนั้นเลย แต่ว่ามันน้อยๆ ต้นผักหวานทั้งนั้นเลย ต้นเล็กต้นน้อย มันยังไม่เกิด เดี๋ยวมันก็จะต้องออกดอก ต้นผักหวานเล็กน้อยทั้งนั้นเลย ต้นสมบูรณ์หน่อยก็มี ต้นบ่สมบูรณ์ก็มี หาอยู่หากิน ได้ยินแต่เสียงเนาะ ได้ยินแต่เสียงใบไม้ มาดูต้นผักหวานป่าก่อน แล้วก็เคยไปนะ เคยไปหา ไปดู ขึ้นเขานู่นน่ะ ดูตรงแถวป่าบ้าง มีพอมีอยู่บ้าง โอ้ ต้นนี้เคยมีก็ไม่มีแล้ว อันนี้นะคะ ต้นผักหวาน มันก็ร่วงหล่นโรยราแล้วเนาะ มองขึ้นไปก็ไม่ได้สักดอก อยู่ใต้ป่าใต้เขา ไม่มีก็ไม่เอา ได้พออยู่พอกินแล้วละ เท่านี้ก็เอาเท่านี้แล้วนะ ลงจากเขาดีกว่า เลาะฮ่องเลาะห้วยไป ตามสวนปอสวนมัน หาอะไรก็ลำบาก หาแหย่ไข่มดแดงก็บ่มี น่าจะมีอยู่เนาะ รังมดแดง รังเล็กรังน้อย ไป ไม่ได้ก็ไม่เอา ไปขุดมันสำปะหลัง ลงเขาถึงแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ